แป๊บนึงนะคะ อันนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย ถ้าใครอยากรู้นะ อยากรู้เลขนำโชคของตัวเองนะ ให้ให้พิมพ์ วันเดือนปีเกิดไว้ สีเขียว การตั้งชื่อ แป๊บนึงนะเดี๋ยวรอโหลดแป๊บนึง ถ้าเรามีเลขนำโชคเนี่ย ที่ที่จะแนะนำตรงนี้คือสมมติเราหาเลิกได้แล้ว แล้วก็แนะนำวันเขา เช่นอาทิตย์จันทร์อังคารน่ะควรไปคลอดวันไหนดีอะไรเงี้ย พอเราแนะแนวแค่นี้พอจะได้ไม่ไปติดกรรมเขาเยอะ
เอ๊ะอาจารย์คนคลอดลูกมันสามารถอ้างดูได้ด้วยเหรอ
มันผ่าได้นะตัวเอง
ได้มันแล้วแต่
มัน สมมติว่า
ที่ออก
สมมติว่า สมมติว่าวันดี สมมติว่าวันนี้ หมอนัดเราพรุ่งนี้หาให้ใกล้ที่สุดอะสมมติหมอนัดพรุ่งนี้ใช่ไหม เราเห็นวันไม่ดีเราขอหมอผ่าก่อนวันหนึ่งได้ แต่หมอไม่ค่อยทำให้หรอก
อันนี้คือกรณีผ่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กรณีผ่าเลือก
อ่ะนะ เราจะเอากรณีที่สมมติว่าเราจะแนะนำว่าเด็กควรจะคลอดวันไหนนะ ปีนี้สองหกห้าใช่ไหมคะสองห้าหกห้า สองห้าหกห้าปีนี้ตอนนี้เดือน อันนี้เดือนวันนี้วันที่สิบเอ็ดเอ้ยวันนี้วันที่สิบเก้าตุลาคมนะคะ ตุลาคมหกห้านะคะ ถ้าถ้าเกิด ถ้าเกิด ถ้าเกิดหลังวันที่สิบหก เมษาเราจะใช้เศษตรงตัวนะเศษกาลโยกอะกาลโยกของของปีปีนั้นๆแต่ถ้าเกิดก่อนตั้งแต่วันหนึ่งมกราจนถึงสิบห้าเมษาเราต้องถอยกาลโยกไปหนึ่งปีอย่างปีเนี้ยกาลโยกเขาเนี่ยตุ๊กตาไขนามเขาอะเศษห้า เศษห้า เศษห้านะสมมติ แล้วแต่คนเอาไปใช้นะมันก็เคส by เคส ว่าใครจะใครจะได้นำไปใช้นะอย่างวันนี้เราหาวันที่ดีของฟ้าได้และหาวันที่ดีของพี่ได้แล้วใช่ป่ะเราก็มาดูกระโยกของปีนี้เลยปีนี้ห้า หก เจ็ดหนึ่งสอง สามสี่เห็นไหมคะว่า โลกาวินาศอริมรณะอริทุกขังมรณะ พวกนี้ลาพังชยังอะไรพวกนี้จะอยู่บนหัวหมดปีนี้ใครเกิดปีนี้ตั้งแต่ สิบหก สิบหกตุลาเอ้ยสิบหก สิบหกเมษายนนะคะ สิบหกเมษา เมษายน หกห้า ใช้เศษห้า ถ้าเกิดสิบโอ้ยสิบห้าเมษาเลยถึงสิบห้าเมษาถึงหกหนึ่งมกราหนึ่งมค ถึงสิบห้าเมษาใช้เศษห้าถ้าใครเกิดสิบหก เฮ้ยใช้เศษสี่ผู้ผิด ถ้าเกิดเอาใหม่ถ้าเกิดหนึ่งมกราจนถึงสิบห้าเมษาใช้เศษสี่ นะคะเศษสี่นะคะแต่ถ้าใครเกิด เอาใหม่ เดี๋ยวงง
อันนี้มันเป็นวิชาหนึ่งใช่ป่ะคะอาจารย์
มันเป็นวิชาตั้งชื่อค่ะแต่ว่า
วิชาเป็นวิชา
เป็นเป็นวิชาตั้งชื่อที่หมิวสอนอยู่แหละ แต่ว่าอันเนี้ยหมิวจะแนะนำว่าเผื่อมีใครญาติพี่น้องแบบว่าท้องหรือญาติใกล้คลอดอย่าไปหาเวลาที่เหมาะให้เขาฟันให้เขากรีดท้องหาแค่วัน อ่ะถ้ากดวันที่สิบหก เมษายนหกห้าถึง สาม สามสิบเอ็ดธันวาธันวาคม ธันวาคมหกห้า ใช้เศษห้าเศษห้าเศษหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่เพราะฉะนั้น เลขนำโชคเขาจะเป็นสามสี่สอง สมมติ สมมติว่าพี่หมิวจะคลอด พอเราหาเศษเสร็จให้เขาไปคลอดวันจันทร์อังคารพุธเลือกเอาจะเอาวันไหนแล้วเราก็ไปหาฤกษ์ที่เราสอนกันเมื่อกี้เนี้ยดูซิว่าเขาจะมีวันที่ดีตรงกับวันไหน สมมติสมมติว่า วันวันจันทร์เขาดีเราบอกเขาเลยว่าเฮ้ยวันจันทร์ที่เท่าไหร่ ควรควรคลอดวันให้ตรงวัน นะคะคลอดให้ตรงวันอันเนี้ย ควรหาให้เด็กในท้องแต่ว่าเลิกก้าวขาไปคลอดอ่ะ ควรหาให้แม่ ให้ให้ออกเดินใช้เล่นแดงอ่ะออกเวลาไหนเดินทางไปไหนขอให้ลูกปลอดภัยครบประการสามสองใช้เล่นแดงเปิดได้เลย แล้วหรือจะหาวันที่พอได้อ่ะเฮ้ย หมอบอกว่าวันจันทร์ไม่ได้ต้องเป็นวันอังคารหรือวันพุธได้ ให้เลี่ยงวันพฤหัส เพราะพฤหัสโลกาวินาศ ถ้าไม่งั้นน่ะเขาคนถ้าใครเกิดถ้าปีนี้ใครเกิดวันพฤหัสนะ โหนี่ชีวิต เหนื่อย เหนื่อยมากนะคะเหมือนกันเหมือนการตั้งชื่อก็ต้องใช้อักษรในภูมิทักษะสองภูมินี้ นะคะทีนี้ที่พี่หมิวบอกเนี่ยอย่างใครที่เกิด ใครที่เกิดวันที่ หนึ่งมกราจนถึงสิบห้าเมษายนนะคะจะเป็นเศษสี่ทันที ห้าหก เจ็ดหนึ่งสองสาม ถ้าถ้าเกิดถ้าปีนี้นะเกิดวันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหกห้าถึงสิบห้าเมษายนสองห้าหกห้าเขาจะเป็นเศษสี่ สองสามหนึ่งเนี่ยจะเป็นวันจันทร์ อังคารอาทิตย์ เนี่ยเราแนะนำแค่
เกิดหนึ่งมกราถึงเมื่อไหร่นะ
เกิดหนึ่งมกราคมสองห้าหกห้าถึงสิบห้าเมษาสองห้าหกห้านะคะ เนี่ยอันนี้เราแนะนำแค่ใช้แค่ เอาวันให้เขานะคะเพราะเด็กคลอดถ้าเด็กคลอดมาที่อยู่ที่ตีนเมื่อไหร่วันพฤหัสนะชีวิตเหลวแหลกมาก ดึงไม่ค่อยขึ้น มีวิธีเดียวถ้ามันทำไมไม่ได้จริงๆต้องตั้งชื่อให้เขาอยู่บนหัวตุ๊กตาไข่น้ำศาสตร์นี้เป็นศาสตร์ที่ดีมากเลยนะหมีบอกเลยมีผล แปดสิบเปอร์เซ็นต์
พอใช้ฤาษีวันวันเอ่อเลขที่ดีคือเลขสองเลขสามเลขหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ของของของช่วงที่เกิดอ่าหนึ่งมกรานะคะหนึ่งมค หกห้า ถึงสิบห้าเมเม
อ๋อ
มิ
เพราะเพราะเพราะเซนสี่ข้างล่างนี่คืออะไรนะครับโลกราววินาศใช่ไหม
หกห้า เศษตรงนี้โลกาวินาศ
และไอ้ตรงข้างซ้ายข้างขวามันคืออะไรบ้างครับตรงนี้
นี่อันนี้โลกาวินาศอันนี้อริอันนี้ทุกขังสุขขัง
อ๋อ
อันนี้มรณะ
แล้วแล้วครับผม
อันนี้ดีอันนี้ใช่ยังเดี๋ยวนะ
อาจารย์เขียนลงไปนะ
เดี๋ยวนะพี่เปิด
เพราะว่ากาลโยกผมผมไม่ได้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 
ไอ้การไม่ค่อยมีใครได้เรียนหรอกการโยกมันต้องคนเรียนไอ้
ครับ
อ่ะพี่หมิวเขียนให้นะจะได้รู้อันนี้ อันนี้โลกาวินาศนะ โลกาวินาศ ไม่ใช่ เขียนผิด โลกาวินาศ อันนี้อริ อันนี้ทุกขัง อันนี้มรณะ อันนี้ราชา อันนี้ลาพัง อันนี้ธงชัย มันก็จะมีความหมายตามตามภูมินั้นๆนะคะ ก็เท่ากับว่า ถ้าใครเกิดปีนี้นะของเด็กสมมติเด็กสมมติญาติพี่น้องเราจะคลอดแนะนำไปเลยอังคารพุธแต่แต่ต้องแต่ต้องเลยต้องเลยสิบห้าเมษาตอนเนี้ยตอนเนี้ยเป็นเศษห้าอยู่ นะคะ อ่ะของของตัวเองเกิดพศอะไร
สองห้าสองศูนย์ครับ
วันเดือนอะ
เดือนเมษาครับ
วันที่
ที่สิบสองครับ
สิบสองเมษาอะไรอาจต้องย้อนเห็นปะต้องต้องต้องย้อนหนึ่ง สองห้าสองห้าเท่าไหร่นะ เกิดเกิดอะไรนะ
สิบสองเมษาสองห้าสองศูนย์
สิบสอง เมษายนสองห้าเลยนะ
สองศูนย์ครับ
สองศูนย์ครับสองศูนย์นะ
ครับ
สองห้าสองศูนย์ ปีนั้นกาลโยกเขาจะเป็น สองห้าสองศูนย์ปีนั้นกาลโยกเขาเป็นสองแต่เนื่องจากเขาเกิดก่อนเดือนวันที่สิบห้าเมษาเขาจะเขาจะต้องย้อนไปหนึ่งหนึ่ง หนึ่งปี เท่ากับว่า ได้เกิดวันอะไรนะ
วัน อาจารย์งานพุธเนี่ย
จันทร์อังคารพุธพฤหัส
วันอังคารครับ
อาทิตย์ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ถ้าในเจ็ดตัวเก้าฐานดาวอังคารไม่เสีย จะเป็นสุขขัง นะคะ ถือว่าเสียห้าสิบห้าสิบ แต่ถ้าเกิดวันอาทิตย์เนี่ยเหนื่อยตายหาเลยคนนั้น
ครับถ้าอังคารไม่เสียใช่ไหมในเจ็ดตัวอย่างนี้ผมก็ต้องไปไปดูไปวางผังเลขเจ็ดตัวเลยครับ
เออ ใช่เหรอวางเป็นปะล่ะ
ก็ก็
เศษอะไรอ่ะ
หมายถึงว่าวางวางฐานวันฐานเดือนตัวเองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะไอ อัตตาหินะท่านัง
อ๋อครับครับ
มาตาปิตา
ครับ
เออพี่หมิวก็เรียนมาอยู่นะแต่ว่า
อ๋อครับ
ไม่ไม่ได้ใช้ ไม่ถนัด เจ็ดตัวพยากรณ์ไม่ได้
อ๋อครับ
อ่ะแต่ถ้าเป็นถ้าเป็นดาวอังคารดีในเจ็ดตัวจดไว้เลย เท่ากับว่า เกิดวันดีอยู่ แต่ถ้าเป็นไปได้ถ้าเราต้องเป็นต้องหาให้เด็กใหม่เราขอเป็นข้างบนหัวตุ๊กตาไขน้ำแล้วทีเนี้ยตัวเองอ่ะถ้ากับว่าเลขนำโชคของตัวเองก็คือหกเจ็ดห้าใครคนอื่นคนอื่นใช้ไม่ได้เราใช้ได้
เลขเดียวกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของพี่เหรอ พี่เศษหนึ่งเหรอ
ไม่รู้นะอาจารย์เขียนให้อะไม่ได้